สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะฟ้าจะมาสอนเกี่ยวกับการสั่งของจาก Taobao นะคะทุกคนปกติเราสั่งของจาก Taobao นะคะที่ รีวิวชุดแกะกล่องไปอะไรแบบนี้ค่ะก็คือจาก Taobao เป็นส่วนใหญ่นะคะ สั่งของจาก Taobao สั่งยังไงนะคะทุกคน มีหลายวิธีมากใน YouTube เนี่ย ทำคลิปไว้หลากหลายเลยค่ะบางคนก็จะ สั่งผ่านคนกลางนะคะหรือว่าสั่งผ่านชิปปิ้งก็คือให้ชิปปิ้งสั่งให้นะคะเราก็แค่เลือกรูปไปแล้วก็ให้เขาทำการสั่งให้แล้วก็ส่งมาให้เราอันนั้นก็ง่ายเหมือนกันนะคะแต่ที่ฟ้าสั่งก็คือ
Okay.
สั่งจาก Taobao เองแล้วก็ส่งไปให้ชิปปิ้งนะคะทุกคนเลือกเองดูเองนะคะชิปปิ้งคืออะไรชิปปิ้งก็คือตัวกลางในการส่งสินค้าจากจีนมาไทยนะคะเดี๋ยวเราเข้า Google กันเลยก็ง่ายๆเลยค่ะพิมพ์ใน
Okay.
Google นะคะว่าชิปปิ้งจีน ชิปปิ้งเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาชิปปิ้งจีนขึ้นมาเยอะแยะเลยใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลือกเอา
Okay.
อ่ะเข้าไปสมมุติอันนี้ แล้วก็เข้าไปใช่ไหมคะ เนี่ยเขาบอกขนส่งสินค้าจากจีนราคาเริ่มต้นยี่สิบบาทกิโลละยี่สิบบาทใช่ไหมคะอ่าเราก็ติดต่อสอบถามเขาไปเลยเนี่ย add ไลน์ไปก็ได้ใช่ไหมคะมันก็จะขึ้น add ไลน์ อ่าอย่างนี้ขนส่งสินค้าไทยจีนใช่ไหมคะเราก็บอกเขาว่าขอสมัครเป็น member ค่ะขอสมัครสมาชิกแล้วก็เขาก็จะให้ รหัสกับเราแล้วก็ที่อยู่ในจีนนะคะให้เราอาพูดถึงเรื่องชิปปิ้งก่อนนะคะกิโลละเท่าไหร่กิโลละสี่สิบห้าบาทกิโลละห้าสิบบาทหรือว่าคิดเป็นคิวคิวละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนอันนี้บอกก่อนนะคะว่าเราไม่ได้ใช้ชิปปิ้งของอันนี้นะคะทุกคนอันนี้แค่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะนี่ขนส่งทางรถขนส่งทางเรือนะคะทุกคน สามารถสอบถามกับชิปปิ้งได้เลยนะคะซึ่งส่วนใหญ่นะคะฟ้าจะใช้ขนส่งทางรถนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็เมนมาได้ว่าให้พูดเกี่ยวกับชิปปิ้งนะคะซึ่งรายละเอียดก็ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่าขนส่งทางรถเนี่ยค่าขนส่งยังไงขนส่งทางเรือสั่งของสิบตัวส่งได้ไหมไม่ได้นะคะส่งทางเรือเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดเยอะแยะเหมือนกันนะคะพยายามจะหาราคาให้ทุกคนดูนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะทุกคนอันนี้จะบอกว่าประเภทสินค้าทางรถต่อกิโลกรัมสินค้าทั่วไปน้อยกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมทางรถกิโลละสามสิบห้าบาทนะคะถ้ามากกว่า
Okay.
หนึ่งร้อยกิโลกิโลละสามสิบสามบาทนะคะทุกคนแล้วก็ถ้าคิดเป็นคิว สินค้าทั่วไป น้อยกว่า หนึ่ง คิว คิวละ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ มากกว่า หนึ่ง คิว ก็คือ เจ็ด เจ็ดพัน นะคะ ทุกคน ไม่ใช่ เจ็ดพัน บาทนะคะ ทุกคน มันต้องเอาไปหารนู่นนี่นั่น อันนี้ก็มันเป็นรายละเอียดที่ยิบย่อยนะคะ เอาพอเข้าใจว่าเราต้องหาชิปปิ้งเพื่อที่จะให้ของเราไปถึง เอ่อ จุดรับของในจีนนะคะ โอเค เสร็จเรื่องชิปปิ้งนะคะ มาต่อไปนะคะ เราก็ต้องโหลดแอปนะคะแอป
Okay.
Taobao นะคะ ทุกคน สำหรับตัวเราเองอะนะคะ มันก็ง่าย เพราะเราอ่านจีนได้อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนเลย เดี๋ยวก็จะมีทริคนิดนึงนะคะ อ่ะ มาดูกัน โอเค อ่ะ เข้าแอปนะคะ แอป Taobao ทุกคน อ่ะ แล้วก็นี่มาตรงนี้ ก็คือมันก็จะขึ้นเป็นหมวดมาให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง แล้วมันก็จะเป็นรูปนะคะทุกคน จะเป็นรูปให้ สั่งของให้ลูกค่ะ มันก็เลยขึ้น ขึ้นมาอันแรกเลยใช่ไหมคะ เกี่ยวกับเด็ก เห็นไหมคะ เกี่ยวกับเด็กเสื้อผ้ารองเท้าของเล่นนะคะทุกคน มีครบนะคะ อ่า เห็นไหม มีของใช้อะไรแบบเนี้ย อ่า มีเสื้อผ้าของคุณแม่ มีเสื้อในให้นม มี เอ่อ กางเกงคนท้อง มียาบำรุงนะคะ มียา มีไปถึงเกี่ยวกับการเรียนเลยค่ะทุกคน โอเค อ่ะ ทีนี้เราก็ไม่รู้ใช่ไหม เราก็กดมาเรื่อยๆ อ่ะ อันนี้อะไรนะ อ่ะ มี Prada มีอะไร มีของ อ่า นี่ เยอะแยะเห็นไหมคะทุกคน เราก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาดู เราสนใจอันไหนเราก็กดดู อันนี้เกี่ยวกับ น่าจะเกี่ยวกับกีฬาเห็นไหมคะ เพราะว่ามีรองเท้ากีฬา มีจักรยาน มี เห็นไหมคะ มีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ อ่า เราก็เลื่อนดู โอเค อ่า ต่อไป อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าอีกแล้วใช่ไหม อ่า เป็นเสื้อผ้าแบบไหน อันนี้เป็นเสื้อผ้าแบบไหนคะ อันนี้เห็นไหมเป็นชุดผู้หญิง ก็เป็นเสื้อผ้าผู้หญิงใช่ไหมคะทุกคน ก็จะมีเยอะมาก อันนี้ชุดชั้นในนะคะ นี่ คือเยอะอ่ะทุกคน ก็คือ เนี่ยสำหรับใครที่ไม่รู้ภาษาจีนก็คือกดดูทุกอันเลยก็ได้ นี่ กดไปกดวนไป นี่เกี่ยวกับของใช้ในบ้านนะคะ อ่า โทรศัพท์มือถือก็มีนะคะ หัวเว่ย Oppo นะคะทุกคน อ่า ของกิน ของกินก็มีมาม่า ขนมอะไรแบบนี้ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องประดับนะคะ เห็นไหม คือถ้าสมมุติเราไม่รู้ภาษาจีนเลย เราก็กดดู กด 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 กดไปเลย ใช่ไหม มันก็จะขึ้น ขึ้น ขึ้นมานะคะทุกคน มันก็เหมือนคล้ายๆกับ Shopee หรือว่า Lazada บ้านเราเนี่ยค่ะ สมมุติ อ่า อ่า สมมุตินะคะทุกคน เดี๋ยวมาในหมวดผู้หญิง อ่า เราอยากได้เสื้อยืด อ่า เห็นรูปละ เสื้อยืด เห็นไหมคะ เนี่ย ก็ประมาณนี้ อ่ะกดเข้าไป อันนี้บอกว่า เก้า เก้าจุดเก้าสี่ หยวนนะคะ นี่ อ่ะ เห็นไหมคะ
Okay.
แล้วก็กด อ่ะ เอา เอาสีฟ้าดีกว่า ไซส์ M โอเค แล้วก็เพิ่ม อ่ะ เพิ่มแล้วใช่ไหมทุกคน แล้วทำยังไงต่อ พอเราเพิ่มแล้ว เราก็ไปดูที่ตะกร้านะคะ ก็เหมือนกัน เหมือนกับ Shopee Lazada อ่ะ จบ เก้าจุดเก้าสี่ หยวนใช่ไหม แล้วทีนี้เราก็ต้องกดจ่ายเงินตรงนี้ เนี่ย ประเด็นคืออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน สถานที่ที่ขึ้นอยู่เนี่ย เดี๋ยวขอเบลอนะคะ มันเป็น เอ่อ รหัสของเราเองนะคะทุกคน ตรงนี้คือใส่ที่อยู่นะคะทุกคน เนี่ยเราก็ต้องมีที่อยู่ ที่อยู่ในที่นี้คือที่อยู่ของชิปปิ้งที่เราสมัครไปแล้วเขาให้เรามานะคะ อ่า เนี่ยเราก็ใส่ที่อยู่แล้วก็กดจ่ายเงิน อันนี้คือเสร็จเรียบร้อย จ่ายเงินทีนี้จ่ายยังไงใช่ไหมคะทุกคน อันนี้ก็คือจะเป็นปัญหาสำหรับคนไทยเหมือนเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่มีบัญชี ไม่มีบัญชีที่เขาไม่ได้เรียกบัญชีแต่เป็นจ่ายผ่านจื้อฟู่เป่าหรือว่า WeChat นะคะทุกคน เหมือนของเรา เรา เราก็สมัครในจื้อฟู่เป่า จื้อฟู่เป่าก็คือแอปที่จ่ายเงินของคนจีนนะคะ ส่วนใหญ่ประเทศจีนเนี่ยจะใช้แอปในการจ่ายเงินนะคะ เนี่ยจื้อฟู่เป่าใช่ไหมทุกคน ทีนี้จะจ่ายเงินในจื้อฟู่เป่าสำหรับคนไม่มีทำยังไง ก็ต้องสมัครนะคะ สมัครอันเนี้ยก็ต้องเป็นรายละเอียดอีก ทุกคนต้องไปหาวิธีนะคะ ใน Google ก็ได้ ตอนนั้นฟ้าเองก็หาใน Google นะคะทุกคน สมัครจื้อฟู่เป่านะคะ แล้วก็แล้วมันก็จะเด้งให้เลย ง่ายมากแค่นั้นเลยค่ะ ไม่มีอะไร โอเค อ่ะ ทีนี้ถามว่า เอ่อ เติมเงินในจื้อฟู่เป่า ใช่ค่ะ เราต้องแลกเงินด้วย เราต้องแลกเงินไทยเป็นเงินหยวน แล้วก็ให้เขาโอนมาเข้าในจื้อฟู่เป่าของเรานะคะทุกคน เพื่อที่จะทำการโอนเงินให้ร้านค้านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ในการสั่งของผ่าน taobao นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจจะพามาดูเกี่ยวกับหาร้านค้ายังไงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เพราะว่าร้านค้าในจีนเนี่ยมีเยอะมาก แล้วก็สอนอ่านคอมเมนต์ดีกว่าทุกคน สอนอ่านคอมเมนต์อะไรแบบนี้นะคะ อ๋อ แล้วก็ราย รายละเอียดนะคะทุกคน ส่วนใหญ่สินค้าใช่ไหม สมมุติว่าเดี๋ยวเราให้ดู อ่า สมมุติเราจะสั่งถุงเท้าอย่างเงี้ย เห็นไหมทุกคน อันเนี้ยมันบอกว่าของผู้ชายใช่ไหม สิบคู่ สิบคู่เนี่ย สิบเก้าจุดเก้า หยวนใช่ไหมคะ แต่เสร็จแล้วมันลดเหลือ สิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ใช่ไหม อันนี้คือคือเราถ้าสมมุติใครไม่รู้ใช่ไหมเราแนะนำเลยว่าให้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องอ่ะเปิด Google แปลภาษาแล้วก็เปิดโหมดกล้องอะค่ะมาจ่อดูมันก็แปลค่อนข้างจะเข้าใจได้อยู่นะคะ โอเคประมาณนี้นะคะอันนี้เห็นไหมเวลามันมีเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องใช้
Okay.
Google แปลภาษาสำหรับคนที่ไม่รู้ภาษาจีนนะคะทุกคนโอเควันนี้นะคะขอจบคลิปเลยละกันนะคะทุกคนประมาณนี้ไม่มีอะไรมากง่ายๆนะคะทุกคนลองทำกันดูนะคะโอเควันนี้ขอบคุณค่ะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้อง Nichattw ด้วยนะคะฝากติดตามช่อง Nichattw ที ที ดับเบิลยู ของเราด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบายหน่อยค่ะลูกบ๊ายบาย